ของเราก็จะมีนะครับนี่ครับ เจ้าสันในไก่ นะฮะ ที่ผมใช้สันในไก่ก็เพราะว่ามันเป็นส่วนเนื้อล้วนไม่มีกระดูกเนาะแล้วก็มันจะ ให้รส สัมผัสที่นุ่มนุ่มกว่าอกไก่จริงๆถ้าใครไม่ หาซื้อสันในไก่ไม่ได้ก็ สามารถใช้อกไก่แล้วก็ซอยเป็นชิ้นเป็นชิ้นได้นะครับ แล้วก็ เจ้าตัว ส่วนหมักนะฮะก็จะมี เกลือป่นกระเทียมผง นะครับแล้วก็ผงปาปริก้า นะครับแล้วก็ผงปรุงรส แล้วก็สุดท้ายนะครับก็จะเป็นพริกไทยขาว นะครับ โอเค เดี๋ยวเรา จะมาหมักกันนะครับ ก่อนที่เราจะหมักตรงนี้นะครับก็อย่าลืมเอาไก่ไปล้างให้สะอาดก่อนเนาะ โอเค ทีนี้ตอนนี้ผมก็ได้ตักส่วนผสมนะครับทั้งหมด เอามารวมไว้อยู่ในถ้วยนี้ละ ก็ราดลงไปตรงในบนตัวไก่เลยนะครับ ปริมาณของ เนื้อไก่ในนี้นะฮะก็ อยู่ที่ประมาณครึ่งกิโลนะครับสำหรับวันนี้ จากนั้นนะครับเราก็ มือขยำเนาะ เพิ่มความหอมนะครับด้วยพริกไทย ชอบมากชอบน้อยแล้วแต่คนนะครับก็ใส่ตามปริมาณที่เราชอบเนาะหลังจากนั้นก็ขยำ ตอนนี้ก็ต้องใช้มือเดียวขยำไปก่อนนะฮะมืออีกมือหนึ่งถือกล้องอยู่ ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาด้วย โอเคพอเราขยำส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันแล้ว ทีนี้ เราก็จะหมักมันไว้อย่างน้อยๆก็หมักไว้ประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งนะครับ แต่ส่วนใครมีเวลาก็สามารถหมักทิ้งไว้ข้ามคืนได้เลยนะฮะ โอเคน่าจะเข้ากันหมดละ ส่วนแป้งที่จะใช้ชุบทอด เจ้าเทมปุระไก่ของเรานะครับ ก็ ส่วนผสมก็จะมีนี่นะครับน้ำเย็นแล้วก็ ไข่แดง เอามาเฉพาะไข่แดงนะฮะทำไมถึงต้องใส่ไข่แดงลงไปด้วยก็ เจ้าตัวไข่แดงเนี่ยมันจะทำให้เพิ่มสีของเจ้าตัวแป้งนะครับแล้วก็เพิ่มรสชาติของไข่แดงลงไปด้วยนะฮะ แล้วก็แป้งวันนี้ที่เราจะเอามาผสมเป็นน้ำชุบของไอ้ เจ้าตัวเทมปุระนะฮะก็จะเป็นแป้งหมี่หรือแป้งสาลีนั่นเองนะครับ ก็อันนี้ผมก็ไปซื้อตามตลาด มานะฮะ เราก็ เริ่มผสมกันเลยแล้วกันเนาะ ก่อนอื่น เราเทไข่แดงลงไปนะครับเราก็เติมน้ำเย็น น้ำเย็นนี้เป็น อยากให้เย็นจัดก็ ใส่น้ำแข็งลงไปด้วยก็ได้นะครับ ก็จะได้น้ำที่เย็นจัดเลยเนาะ โอเคครับจากนั้นเราก็จะผสมเจ้าไข่แดงกับน้ำ เย็นจัดเนี่ยนะครับให้มันเข้ากัน แล้วค่อยๆเติมแป้งลงไป ความเหนียวของเจ้าตัวแป้งชุบทอดเนี่ย เรา จะไม่ให้มันเหนียวมากนะครับเพราะว่า เราต้องการแค่ให้มันเกาะเคลือบๆเฉยๆเนาะแล้วให้มันแตกออกมา ค่อยๆตีผสมไปเรื่อยๆนะครับ ทำไมถึงใช้แป้งสาลีหรือแป้งหมี่นะครับก็ มัน แป้ง พวกเนี้ยมันจะเบานะครับเวลาทอดมันก็จะฟูออกเนาะ อีกอย่างหนึ่ง จริงๆใครไม่มีแป้งสาลีหรือแป้งหมี่ก็ใช้แป้งทอดได้นะครับแต่แป้งทอดมันจะมีความเหนียวมากกว่า เจ้าแป้งพวกนี้นะครับ เวลาทอดมันก็จะฟูฟ่อง ผมต้องการให้มันเหนียวขึ้นอีกนิดนึงเดี๋ยวก็เติมไปอีกนิดนึง โอเคครับตอนนี้ผมก็ตีเสร็จแล้วนะครับก็แป้งก็เข้ากันดีแล้วเนาะแป้งก็ เข้ากับเจ้าตัวไข่กับน้ำเย็นที่เราได้ผสมเข้ากัน เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนเจ้าตัวแป้งแห้งอ่ะ ผมก็จะใช้ เป็นแป้งทอดกรอบปกติเนี่ยแหละครับนะฮะ แต่ วันนี้พอดีผมไปเจอเจ้าตัวแป้งปรุงรสมาเนาะ จะใช้แต่แป้งทอดกรอบธรรมดาก็ได้นะครับหรือว่าจะใช้แป้งปรุงรสด้วยก็ได้ แต่เมื่อวานผมลองทำดูแล้วก็ แป้งตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับอร่อยดีเหมือนกัน เจ้าตัวแป้งปรุงรสนี่มันก็จะผสมพวกพริกไทยกระเทียม อะไรอยู่ในตัวไปแล้วนะครับก็ จริงๆถ้าใครไม่มีก็สามารถทำเองก็ได้นะครับแป้งปรุงรสพวกนี้ โอเคแป้งชุบทอดแป้งแห้งที่ใช้ชุบทอดเราก็มีแล้วแป้งที่เปียก เอาไว้ชุบก่อนเอาลงเตาก็มีแล้วทีนี้เราก็เตรียมตัวทอดกันเลยเนาะ ไก่ที่เราหมักทิ้งไว้ เสร็จแล้ว เราก็จะเอามาชุบกับแป้งแห้งก่อนนะครับ เราก็จะเตรียมไก่เนาะ ชุบแป้งแห้ง เพื่อเดี๋ยวเราจะเอาไปทอด อีกทีนะครับเดี๋ยวรอน้ำมันมันร้อนแป๊บ ในตอนนี้เราก็สามารถวอร์ม เจ้าตัวกระทะน้ำมันให้มันเดือดก่อนได้นะครับ ไก่เราจะชุบแป้งแค่พอบางๆนะครับไม่ต้องชุบเยอะเนาะ เพราะเดี๋ยวเราจะเอาไปชุบกับ เจ้า ตัว แป้งที่เราผสมกับไข่ ไว้อีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็ตั้งวอร์มน้ำมันมาได้สักพักหนึ่งแล้วแหละ น้ำมัน ตรงนี้ผมใช้ทอดมาประมาณ 2-3 รอบแล้วนะครับ ก็น่าจะทอดได้เป็นรอบสุดท้าย น้ำมันยิ่งใหม่นะครับสีมันจะยิ่งสวยเนาะสำหรับเทมปุระนะ เดี๋ยว เราลองเทสน้ำมันดูนะครับว่า มันจะ ร้อนหรือยังก็นี่ครับเอานิ้วจุ่มๆเจ้าตัวแป้งที่เราผสมกับไข่ไว้นั่นน่ะ มาลองหยอดดู แบบเนี้ยถือว่าร้อนละเราก็ทำอย่างเงี้ยนะครับเพื่อให้มันเป็นเกล็ด เคลือบเจ้าตัวเทมปุระของเราเนาะ หลังจากนั้นเราก็ไก่เข้าไปชุบเสร็จแล้วก็ลงไปทอด นะครับ ชุบ และลงไปทอด ลดไฟลงมาหน่อยหนึ่งก็ได้นะครับเพราะว่า เดี๋ยวถ้าไฟมันร้อนเกินไปเนาะแป้งเราอ่ะจะสี มันจะไหม้ก่อนที่ไก่จะสุกนะครับก็อย่างเงี้ยถ้าทอดอย่างนี้ไปสักพักหนึ่งก็ รอไก่มันเซ็ตตัวสักแป๊บนึงแล้วเราก็สามารถพลิกไก่ นิดนึงนะครับ โอเคผมคิดว่ามันน่าจะสุกแล้วแหละ เพราะว่าไอ้เจ้าตัว สันในไก่เนี่ย มันสุกง่ายนะครับค่อนข้างจะง่ายโอเคเดี๋ยวผมจะตักชุดนี้ไปพักก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะทอดต่อให้เสร็จนะฮะ เดี๋ยวเราก็ไปจัดใส่จานกันนะครับ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับไก่ทอดเทมปุระของผมนะครับ เป็นยังไงบ้างครับน่าทานไหมเอ่ย นะครับ เมนูนี้เด็กๆน่าจะชอบทานกันนะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อจะรับชม อาหารจานใหม่ๆนะครับรู้สึกว่า ช่วงหน้าอาจจะเป็นอาหารแปลกๆใหม่ๆหลายๆอย่างนะครับก็เดี๋ยวเราค่อยมาชมกันเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ